คุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะจับเงินล้านหรือสร้างเงินล้านแรกได้เร็ว วันนี้ครูไก่โต้งมีหลักคิดเจ๋งๆเกี่ยวกับการสร้างเงินล้านมาให้พวกเราทุกคน และมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างเงินล้านได้เร็ว วันนี้การที่คุณจะสร้างเงินล้านได้เร็ว คุณต้องมีความแตกต่างจากในตลาด ถ้าคุณไม่มีความแตกต่างจากในตลาด มันจะทำให้คุณไม่โต เช่นหลายคนอยากจะเปิดธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งก็ตั้งชื่อแล้วก็ไปซ้ำกับคนอื่น หรือมันเหมือนกับคนอื่น เพราะเห็นคนอื่นเขาทำก็เลยตั้งชื่อตาม มันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะมีความแตกต่าง หรือไม่แตกต่างจากในตลาดจึงทำให้คุณขายไม่ได้ เช่น คุณอยากจะทำรีสอร์ทเหมือนครูไก่โต้งไปเที่ยวแถวเขาใหญ่ แถวสระบุรี ก็จะเจอชื่อรีสอร์ทที่เป็นบ้านไร่บ้านไร่เหมือนเหมือนกัน พอไม่มีความแตกต่างพอคุณกด search ขึ้นมาในก็ใน Google หรือในข้อมูลต่างๆ คุณก็จะเห็นว่ามันเหมือนกันไปหมดเลย สุดท้ายมันก็เลยทำให้เขาจะเลือกที่ไหนก็ได้ เขาก็ไม่เจอรีสอร์ทของคุณ มันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะขายได้ หนึ่ง ชื่อของคุณมันต้องมีความแตกต่างจากคนอื่น โดดเด่นกว่าคนอื่น อย่างเช่น Apple ที่สตีฟ จ็อบส์สร้างขึ้นมา คนส่วนมากที่ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็จะใช้เป็นชื่อคล้ายๆกัน ซ้ำๆกัน แต่ Apple มีความโดดเด่นโดยการตั้งชื่อ Apple ทำให้เขาสามารถที่จะทำให้คนจดจำและทำให้เขาโดดเด่น และทำให้เขาเป็นผู้นำทางด้านตลาดเกี่ยวกับมือถือ สอง ชื่อต้องบอกถึงผลลัพธ์ที่เขาอยากได้ หลายคนตั้งชื่อเอาเท่ๆ ตั้งชื่อยาวๆ แล้วต้องอธิบายเยอะๆ กว่าเขาจะรู้ว่าคุณทำอะไร คุณขายอะไร มันจะทำให้คุณขายไม่ได้ คุณต้องเข้าใจว่ายุคนี้คนไม่มีเวลามานั่ง search หาหรอกว่าชื่อของคุณมันหมายถึงอะไร มันแปลว่ายังไง เพื่อจะให้รู้ว่าคุณทำอะไร ดังนั้นคุณต้องตั้งชื่อให้มันง่าย ให้คนจำได้ แล้วสื่อถึงผลลัพธ์ที่เขาต้องการ จะทำให้เขาตัดสินใจซื้อบริการของคุณสินค้าของคุณและทำให้คุณขายได้ ดังนั้นอย่าตั้งชื่อเพื่อเอาเท่ๆ บางคนตั้งชื่อภาษาอังกฤษ ตั้งชื่อยากๆ เพราะคุณคิดว่ามันเท่ แต่จงจำไว้ว่าเมื่อไรที่มันยากคนจะไม่สนใจ และที่สำคัญคือ ชื่อคุณต้องมีคำอธิบายต้องไปหาความหมาย มันจะทำให้คุณขายไม่ได้ ดังนั้นให้ตั้งให้เขาจำได้ง่าย แล้วเขาอ่านแล้วเขารู้เลยว่าเขาจะได้อะไรจากสินค้าหรือบริการของคุณ มันจะทำให้คุณสามารถที่จะเอาชนะคนอื่น และทำให้คุณขายของได้ และทำให้คุณสามารถสร้างร้านแรกได้เร็ว นี่แหละคือหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างธุรกิจแล้วสามารถสร้างเงินได้ และสามารถจับร้านแรกได้เร็ว